Sister Little Chef สวัสดีค่ะแคทตี้เป็น LittleChef
สวัสดีค่ะกินไปแล้วใช่วันนี้ทำยากิโอนิกิริไส้แซลมอนชีสมีแซลมอน corn มายองเนส
ชีสสีสี
ข้าวมิโซะมิริน น้ำ น้ำตาล เนยผงโรยข้าวกด subscribe กดไลค์กดแชร์กระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยค่ะเย้
เย้ เย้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 
ผสมแซลมอนชีสคนมายองเนสให้เข้ากันพักไว้ค่ะ
ดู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 อืมแทนใหญ่สุดอีกค่ะ
แบ่งข้าวเป็นหกส่วนแล้ววางแรปในถ้วยค่ะ ทาครึ่งหนึ่งของส่วนแรกลงไปในแรปค่ะ ตักไส้ใส่ตรงกลางแล้ว เอาข้าวที่เหลือด้านมองด้านบนค่ะ ปิดแรปทำรูปสามเหลี่ยมค่ะผสมมิโซะมิรินน้ำน้ำตาลให้เข้ากันค่ะใส่เนยในกระทะเปิดไฟกลางย่างข้าวปั้นในกระทะด้านละหนึ่งนาทีทาซอสมิโซะแล้วย่างต่อให้กรอบทั้งสองด้านค่ะ ตักใส่จานแล้วโรยท็อปปิ้งด้านบนค่ะ
เออ
Yummy.
Yummy. One, two, three, four, five.